สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีถ่ายน้ำ แบบง่ายๆนะครับ ที่ผมใช้ทำอยู่ในฟาร์มนะครับ ก็อื่นก็มี ไดบัวขนาดเล็กครับ เป็นตัวดูดน้ำครับ ต่อสายยางแล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งออกไป อีกฝั่งหนึ่งเรา ใช้สายยาง เปิดน้ำนะครับ เปิดน้ำ เปิดน้ำเพื่อ <coughs> ไล่สิ่ง สกปรก ไปทางไดโวที่เราดูดไปนะครับ เดี๋ยวผมมาวัดค่าน้ำเดิมนะฮะ น้ำเดิมของ บ่อนี้ก่อนนะครับว่า ค่า pH อยู่ที่เท่าไหร่ นี่ครับ ค่า pH อยู่ที่ 7.3 7.4 ประมาณนี้ครับ ทีนี้เราก็ ทำการเปลี่ยนน้ำ ดูดน้ำออกไปนะครับ แล้วก็ปรับให้ค่า pH อยู่ใกล้เคียงค่าเดิมของน้ำเดิมน้ำเก่านะครับ เพื่อไม่ให้ปูเขาน็อกน้ำนะครับ <coughs> ครับ แล้วก็ ฉีดไล่ ไม่ต้องฉีดแรงนะครับ ค่อยๆไล่พวกคราบขี้ปูคราบ สิ่งสกปรก ไป ให้มันไหลไปทางเครื่องดูดเรานะฮะ โอเคทีนี้ มาดูค่า pH ของน้ำประปาเปล่าๆนะครับ ว่าค่า pH อยู่ที่เท่าไหร่ โอเคครับมาดู รอให้เครื่องเสถียรก่อนนะครับ ให้ค่าเขาเสถียรก่อน เขายังวิ่งอยู่ ตอนนี้ค่า pH วันนี้ของน้ำประปานะฮะอยู่ที่ ประมาณ 6.6 6.5 6.6 ประมาณนี้ครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ ซึ่งจะต่ำกว่าค่าเดิมมากนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนถ่ายน้ำเก่าออกหมด เติมน้ำใหม่ ที่เป็นน้ำประปาอย่างเงี้ย เติมน้ำใหม่เข้าไป ค่าของ pH ของน้ำในบ่อเนี่ยมันจะ ต่ำเกิน กว่าค่าเดิมนะครับ มันจะทำให้ปูเนี่ยเขาน็อกน้ำได้ นะครับ ค่อยๆเปิดน้ำ หน่อย สลับน้ำ เก่าปล่อยทิ้งไปนะครับ บ่อนี้เพิ่งเอาผักตบชวาออกไปนะครับเพิ่งเอาผักตบชวาออกไป นี่ครับ ผมจะ ไล่น้ำประมาณนี้ฮะ ไล่น้ำ ประมาณนี้ โอเค ทีนี้เรามาผสม ตัวแร่ธาตุก่อนนะครับผสมแร่ธาตุ เพื่อที่จะทำการ ปรับสภาพน้ำแล้วก็ เป็นการเสริมแร่ธาตุในน้ำให้ปูด้วยฮะ นี่ครับถ้าบ่อเมตรคูณ2เมตรนะครับ ใส่ประมาณนี้ครับ ประมาณปลายช้อน หรือประมาณ เกือบเกือบ1ช้อนชา แล้วก็ เติมน้ำลงไป ครับ ค่าที่ เราเติมไปเนี่ยมัน จะค่อนข้างไปทางด่างนะครับ นี่ครับกำลังวิ่งฮะ วัดในนี้ก็ได้ฮะ จะอยู่ประมาณ 7นะครับ ประมาณ 7.5 7.6 ประมาณนี้ อ๋อ ตัวแร่ธาตุยังไม่ละลายหมดนะครับ ถ้าละลายหมดตามที่ผมเคยทำทุกครั้งเนี่ย จะอยู่ประมาณ 7.5 นะฮะ โอเค ทีนี้ผมจะ ใส่ลงในบ่อเลยครับ ใส่ลงไปในบ่อเลย โอเค ดูดตะกอนขี้ปูออกสักนิดนึงครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับผม ทีนี้เราก็เช็คระดับน้ำ ครับว่า ต้องการให้น้ำลึกเท่าไหร่ โอเค ทีนี้ผมจะใช้ประมาณข้อนิ้วครึ่งนะฮะถึงเกือบสองข้อ เรียบร้อยครับผม ทีนี้เรา มาวัดค่าน้ำใหม่นะครับ น้ำใหม่ว่า ค่าที่ เรา เปลี่ยนน้ำลงไปเนี่ยเติมน้ำลงไปเนี่ย ค่าของน้ำเนี่ยค่า pH ของน้ำเนี่ย จะเท่าเดิมกับน้ำเก่าไหมครับ ลองดูครับ ครับ ฮะประมาณนี้ ให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ โอเค ก็ได้ประมาณ 7.5 โอเคประมาณนี้ฮะโอเค บวกลบนิดหน่อยโอเคได้ฮะ นี่ครับ เราก็จะได้ค่าน้ำ ที่เป็น ค่า pH เท่ากับ น้ำเก่าแล้วก็ปูก็จะ ปรับสภาพ กับน้ำใหม่ ได้ง่ายๆนะครับไม่มีการนอกน้ำไม่มีการตายนะครับ โอเคครับถ้าใครไม่มีเครื่องวัดก็ ใช้เทคนิคง่ายๆก็คือ เปลี่ยนน้ำเก่าออกสัก ครึ่งนึงนะครับ แล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไปครึ่งนึงก็ได้ แล้วก็เติม แร่ธาตุเติมสารอาหารลงไปในน้ำด้วยนะครับ ดู อยู่ใต้กระเบื้องนะครับ ก็อยู่ใต้กระเบื้อง แล้วก็หาผักตบชวาจอกแหนมาใส่นะครับ โอเคครับผมสำหรับใครสนใจเลี้ยงปูนาน้ำใสก็ทักทายสอบถามได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำ ครับผม สวัสดีครับ